กุ้งแกะเสิร์ฟไม่อั้น ชีสก็เสิร์ฟไม่อั้น
แกวันนี้ฉันเอาใจสายบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างเกาหลีสุดๆ พามาที่ร้าน Cute Pig Korean BBQ บางแสน ใครที่ชอบความคุ้มแบบอิ่มไม่อั้นอย่างฉัน แนะนำให้มาร้านนี้เลย พี่เขามีให้เลือก 2 ราคา 229 บวก และ 339 บวก ฉันที่เตรียมท้องมาแล้วเป็นอย่างดี ก็จัดในราคา 339 บวกไปเลยสิคะ ฉันชอบกินเนื้อ พี่เขามี QR code ให้สแกน ฉันก็สั่งเป็นเนื้อตัวท็อปๆมาเลยจ้า ทั้งเนื้อเซอร์ลอย เนื้อพื้นท้อง เนื้อใบพาย เนื้อบิสกิต แต่มากินบุฟเฟ่ต์ทั้งทีก็ต้องกินให้หลากหลายจะได้แฮปปี้จุใจ จัดมาเลยจ้า กุ้งดอง แซลมอนดอง ซีฟู้ด หมูสามชั้น เอามาอย่างละหนึ่ง สั่งได้ตลอด แล้วเราก็กินหมดตลอดซะด้วยสิ ผักของพี่เขาสดกรอบ นำวัตถุดิบที่ย่างมาห่อกับผักแล้วราดน้ำจิ้มก็คือฟินมาก มันเข้ากันดีอะทุกคน พี่เขามีโซนเครื่องดื่ม โซนน้ำจิ้มและผัก โซนไอศครีม ผลไม้ก็มี เราเดินตักได้ตลอดเลย พี่ๆพนักงานก็น่ารัก เสิร์ฟเร็ว เปลี่ยนตะแกรงเติมถ่านก็เร็วทันใจ ปิ้งย่างได้เลยไม่สะดุด ใครที่ชอบกินบุฟเฟ่ต์คุ้มๆ อาหารอร่อยบริการดี ฉันแนะนำร้าน Cute Pig Korean BBQ บางแสนมาเลยจ้า